ไม่นะ
เขาเห็นพี่ เฟิงมีลูกเอง
ลูก หล่อนตู้
เฟิงมีลูกเอง
เอาล่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ผม SavageSpadez กับเกม Dead by Daylight อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยที่วันนี้เราไม่ได้อยู่กับลูกรักของเราเมกโทมัสแต่ว่าเราอยู่กับเอโรดี้ลาโคโต้นั่นเอง และที่วันนี้เรามาพร้อมกับ skin ใหม่ของน้องด้วยนะครับ เป็น skin ต้อนรับคริสต์มาสชุดเรนเดียร์สีเขียวกับรองเท้าแตะน้องเรนเดียร์น่ารักโคตรๆนะฮะ โดยที่วันนี้เราจะมารีวิว skin แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าธีมของเราวันนี้ก็คือเราจะทำให้ killer เนี่ยหลอนตู้นั่นเองนะครับ โดยที่ perk ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ1นะแทงหลังนะครับผม โดยที่หลังจากที่เราหลุดออกมาจาก hook เนี่ย แล้วถ้าเราโดนอุ้มอีกภายใน 60 วินาทีนะ เราจะสามารถ stun killer ได้นะครับ ให้เราหลุดจากการโดนอุ้มได้ จริงๆใช้ Quick and Quiet ดีกว่าที่ข้ามหน้าต่างหรือว่าออกจากตู้เร็วๆเบาๆเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเนี่ยจะดีกว่าก็ตามแต่ว่า perk มันเหมือนจะเกลียดผมอะเนาะ perk ต่อไปก็คือการหลอกลวงนะก็เป็น perk ของน้องลาโคโต้เลยนะครับ โดยที่เวลาเราวิ่งผ่านตู้เนี่ยแล้วเรากด spacebar มันจะเป็นการเปิดลมเว้ย มันเปิดหลอก มันจะเปิดตู้อย่างเดียวแล้วมันจะไปส่งที่ killer ว่ามันจะไปดังที่จอ killer ฮะว่ามีคนเปิดตู้นี้แรงๆนะและหลังจากที่เราเปิดตู้ลมเนี่ยเราจะวิ่งแล้วเราไม่ทิ้งรอยไว้ที่พื้นเลยเป็นเวลา3วินาทีนะครับผม perk ต่อไปก็ combo กันได้ดีกับ perk เมื่อกี้ก็คือ perk stun ตู้หรือว่า head on ปะทะซึ่งหน้านั่นเองนะฮะ โดยที่เราออกจากตู้เร็วๆเนี่ยเราจะ stun killer เป็นเวลา3วินาที ใจแกร่งหรือว่า perk เนซึโกะจังฆ่าไผ่นะครับผม ตัวละครมันจะได้ไม่ร้องนะ เวลาเจ็บ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็ไปชมคลิปกันเลยครับผม let's go หลุมหายใจไม่ออกไปเดี๋ยวไว้มากลับมาซ่อมไหม บิวจะซ่อมได้ไหมบิวจะซ่อมได้ไหม โอเคเขามาเหมือนเขาจะมานะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้อู้อู้ อู้ เย้ หนึ่งที หนึ่งทีเพื่อนหนึ่งที โอ้เรารอ save เพื่อนได้ไหมเพื่อนอาจจะล้มในไม่ช้า เพื่อนมีปาดเปียวเคี้ยวโพเท แต่เพื่อนก็น่าจะล้มในอีกใน3ล้มลงไม้ด้วย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ไม่ใช้ไม้ไม่ใช้ไม้ ไปไม่ใช่ไม้
I'm fast as fuck, boy.
โอ้ <laughs> ทำไมทำเงี้ย เปิดเลย รอซื้อ มาแล้วด้วย เขาไล่เพื่อนว่ะ ขอแตะก่อนนะ อยู่ไหมล่ะ เอาไปไหนล่ะ ไปไหนด้วยฮีนก่อน มาฮีนกันเถอะด้วย ได้เลย ต้องมาไกลขนาดนี้เพื่อมาฮีน มันว่าสองคนอ่ะซ่อมไปเดี๋ยวเราจะไปรอช่วยเพื่อน จริงๆก็อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างแต่ว่าแบบ มันมีไฟฉายในมือทุกคน เฮ้ย เขาจะคิดว่าเราเข้าตู้ป่าวะ จริงๆด้วย <laughs> สองตู้ มา เอ้าไม่เอาเร็วไปเหรอโอ้เจ็บสุดแล้ว timing มันผิด I'm so sorry อ๋อ อ๋อ ไม่นะ ไม่นะ ผิดจังหวะผิดจังหวะ หิวมา เอ้าไม่ต้องหิวแล้ว มาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ผมเองครับผมเอง ผมทำเองทั้งหมด ได้เลย ตอนนี้เหลือ3เครื่องกับ
Hello.
โอเค ได้ ฮึบ เขาจะคิดว่ายังไง เอ้า <laughs> ทำไมอยู่มาโผล่ตรงนี้ <laughs> คิดว่ายังไงโอ้ my god
เฮิบ
เอ้ยหยา อันแน่ เขาขอกลับไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า กลับไปช่วยเราเองเราจะไปช่วยเอง เขาไม่ไล่เราต่อด้วยนะ นี่แน่ เขารู้แหละว่าเรา นี่ไงอยู่นู่นนะ แม่ โอ้ my god มีข้ามกลับด้วยนะเพื่อน เอ้ยไม่ได้ burn ปาดาดาดัมดาดาดาดัม ดาดาทาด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 า เมินอีกแล้ว อะไรวะ เอาไว้ กะเพรากับเราสองแล้ว เครื่องอีกเครื่องอยู่ไหนวะ แสดงว่าเข้าตู้ เอ้าเห็นเกมเด็กอย่างงี้ เกมเด็กอย่างนี้เกมอย่างนี้เกม นั่นนะแล้วไม้อยู่ฝั่งหมดเลยทุกคน เฮ้ยโอ้โหมาจากไหนวะ ไม้มันอยู่ฝั่งหมดเลยอ่ะแล้วทำไงอ่ะไม้ตรงนี้แบบน่าจะแบบเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้า โอ้โหรอ ความอยากเล่นเป็นเหตุสังเกตได้ เจอท่อแต่ว่าน่าจะลำบากอยู่ กลับไปฮิวเพื่อนก่อน กระหลับไปฮิวเพื่อนเรื่อยๆๆ ทันไหม โอ้ไม้บ้านเล็กไปแล้วล่ะก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ ต้องเอาให้เสร็จ ต้องเอาให้เสร็จ ฮึบ เอ้าเอ้าเอ้าเกิดอะไรเอ้า งงอะไรงงอะไร เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเมื่อกี้ตัวทำอะไรวะฮะ เมื่อกี้ตัวทำอะไร มีบอโร่ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมีบอโร่ขอ เฮ้บ
อ๋อ
ต้อง ไม่นะเพื่อน เขารู้
เห็นเขาเห็น
มาเลยครับ ขอสักครั้งขอสักครั้ง อันเนี่ยหลอน หลอนตันกลับเข้าไปใหม่อะ ไม่อุ้มเหรอเอ้า เอ้า คืออะไรไม่เข้าใจมากๆ <laughs> เราออกไปจากที่นี่กันเถอะเฟิง เราไปไกลๆ เฟิง เฟิง โหเขารู้ว่ะเฟิงเขารู้ เรามาลูบด้วยกัน นะโหเขาตามเพื่อนไปแล้วอ่ะ แต่ตรงนี้มีไม้อ่ะ เอาให้หลอนฮึบ ไม่สนใจ ไม่สนใจ เฮ้ย พูดไปเล่นนะเฟิงเรารอ save เฟิงเราจะรอ save เธออ้า ไม่โดนด้วยโอ้ยตายยากตายยาก
อุ้ยตายยาก
ตายยากไปแล้ว โอ้ไม่นะ
เขาเห็นพี่ เฟิร์มมีลูกเอง
ลุก หล่อนตู้
เฟิร์มมีลูกเอง
แต่ว่าอย่าคันมาหากูสิอย่าพึ่งมาสิอย่าพึ่งสิ เขากลับมาแล้วเฟิง ว้า ฮึบ เฮ้ยโอ้โหขอให้เป็นกล่องฮีน แม่งเอ้ย สู้เขาเฟิง ที่ดินยามาโอกะตอนนี้เอากล่องฮิวมาด้วยรู้สึกว่าเราจะทำตัวล่อตีนมาสักพักใหญ่ๆล่อเครื่องไปดิสแท็กกันเถอะครับทำไมเขามาวางแถบตรงมันที่มีล็อกเครื่องวะ เฮ้ย เข้าตู้แล้วเราเข้าตู้อยู่แทปเปอร์ โดน my god แต่คุ้มค่าอยู่ก็คุ้มค่าอยู่นะ <laughs> ก็คุ้มค่าอยู่ครับตายแน่เลยว่ะแถวนี้ไม่มีไม้แล้วอ่ะ เย้ย ตรงนี้มีตรงนี้น่าจะมีน่าจะยังไม่ได้วางน่าจะยังไม่ได้วาง ไม่มีเลย my god ขอบคุณครับบอลโล แซงว่าเข้าตู้แต่ว่าเขาไม่น่าเอาเราอะ น่าใช่เขาไม่น่าเอาเราแหละเพราะว่าเขาน่าจะกลัวแทงหลัง ดิสแท็บเองครับ เดี๋ยวดิสแท็บด้วยขาเกือบแล้วนิดเดียว ถ้าวิ่งไปอีกนิดนึงนะ แล้วเสร็จไหมว่าครั้งนี้ ผมไม่เสร็จแล้วเนี่ย เป็นเขียวๆเหมือนกันไม่รู้หรอก เอ้ย ใช่เลย เขียวๆเหมือนกันไม่รู้เนียนมาก เราเนียนมาก เราเนียนมากมีที่อยู่ในมือเนี่ยไม่เนียน เราเนียนมากอย่าขยับอย่าหายใจอย่าหัวเราะ อย่า แต่เครื่องก่อน <laughs> ใช่เลย ประมาณนี้เลย มานู่นแล้ว เอาผมอย่างนั้นเลยครับ เอาไม่ไล่เหรอ เฮ้ยไล่อยู่นู่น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 เออ อันแน่ อันแน่อันแน่ เอา ใครเขาวิ่งแบบนั้นวะเดี๋ยว แสดงว่าเขาตู้ เฮ้ยเขาเห็นเราเขาเห็นเรา ไม่นะ เมื่อกี้นึกว่าจะแซงว่าได้แล้ว เออเย้ โอ้ อ้ กลับมาซ้ำนั่นน่าเลยว่ะ ใช่เลย เอาอีก เอา โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้ว Instant Heal Instant Healing Instant Healing เอา ไม่เอาเหรอ อยู่นี่อยู่นี่เขาอยู่นี่อยู่นี่ เอ้าบ้านะ เอ้ยโน ไม่ครับ ไม่ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ฮึบมาไม่หลงกลเขาไม่หลงกล เอ้าแล้ว ผมเดาทางพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ได้จริงๆว่ะ จริงๆนะ Play safe และเปไม้ Play safe มาก เย้ Play safe มากไป ไป ว้า ไม่ทัน เปไม้ซ้ายขวาไปแล้ว ไปแล้วต่อเนื่อง ยังต่อยังต่อยังต่อ ไม่ได้ใช้ตันตู้เลยวะ โย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยเขาด้วยค่ะ ช่วยด้วย อู้อู้อู้ อู้ โอ้ ยังตามติดบัดซบ ยังตามอยู่ <laughs> โอ้โหและตรงนี้โอ้โหไม้ไม่เกลี้ยงเลยวะ ไม้ไม่เหลือเลยวะทุกคน ยังไงดีวะ Holy shit ฮึบ ก็คุ้มค่าอยู่ นะครับ โอเคก็จบไปแล้วกับคลิปนี้นะเพื่อนๆคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะอยากเห็นผมเล่น killer ตัวไหนอยากเห็นผมเล่น survivor ตัวไหนหรืออยากเห็นผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับที่จะลงต่อไปในอนาคตนะยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ